ไทยเลยนะคะ ไปมอบรอยยิ้มมอบเสียงเพลงกัน ค่ะ
ช่วงนี้ก็เปิดเทอมแล้วด้วย นะครับผม
ใช่เปิดเทอมมาได้ 2-3 อาทิตย์ประมาณค่ะ
นี่ นะครับผมก็อย่าลืมแล้วกันเนาะนะครับนี่คุณพ่อให้รางวัล นะครับผมเดี๋ยวรอนานเนาะ
ค่ะ
นะครับ วันนี้ก็เป็นที่น่าดีใจเนาะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> คนเป็นลูกเป็นหลานก็ต้องเปิดให้ดูเนาะ นะครับ คุณพ่อค่อยๆเดินเนาะ
เดินขึ้นเดินลงจนเชือกหลุดแล้วค่ะ
ป้าแจ
ขอบคุณค่ะป้าแจง
<laughs> ป้าแจงมัดข้อเท้าไว้เลย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> นี่พ่อ
มัดข้อเท้าทำไมอะคะมัดรองเท้าก็พอ
จะได้ไม่หลุดไง
ขอบคุณค่ะ
สงสัยต้องยืนตรงนี้ซะแล้วมั้งเนี่ย
ถ้าร้องให้ร้องตรงนี้หนูก็ไม่ยืนแล้วค่ะหนูนั่งเลย
<laughs>
หนูก็นั่งห้อยขาลงไปนี่นะคะ
ฟิลมาเที่ยวเนาะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> นี่นะครับผม
โอ้โห เราเจอกันบ่อยมากเลยค่ะหนูยังไม่รู้จักชื่อพี่เลยพี่ชื่ออะไรคะ
ขอบคุณ
พี่ชื่ออะไรคะ พี่ไม่ตอบหนู
ตอบแล้วเบานิดนึง
ไม่ได้ตอบเขาบอกเอาพวงมาลัยไปเอาพวงมาลัยไป
อ้าวพวงมาลัยไปจบแค่นั้น
เขาไม่คุยกับหนูขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรถามมาให้ได้เอา
ชื่ออะไรคะสรุป ถ่ายรูปไม่บอกชื่อหนูเนี่ยหนูไม่ให้ถ่ายแล้วเนี่ย
เอาละ
มือสั่น พี่สุดน่ารักพี่ชื่ออะไรคะ โอ้จับมือถ่ายรูปถามชื่อไม่บอก ตายละเฮ้ยพี่ชื่ออะไรอะคะ
<laughs>
อ้าว พี่คะหนูไม่ยอมหนูจะลงไปข้างล่าง
เอาใครรู้ช่วยบอกทีนะครับผมถ้ามาบอกชื่อเดี๋ยวต้นข้าวให้รางวัลนะครับผม
พี่ชื่ออะไรอะคะ
นั่นน่ะสิ
เออเขาไม่ตอบเราจริงๆด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไปตั้งชื่อพี่เอาเองก็ได้ขอบคุณค่ะ แม่กูลขอบพระคุณมากค่ะเนี่ยูขนาดไม่ได้ถามแม่คุณแม่ยังบอกเลย
แม่ก นนี่ เอา
เอ้า
แล้วกัน
เอาเลยค่ะ หยอกนะคะคุณแม่ขอบพระคุณมากเลยคุณแม่น่ารักม่าก
นี
วันนี้ต้องขอบคุณนายกหน่อยนะคะพี่ปิงนายก
นายกอะไรครับ
หนูจำชื่อไม่ได้หรอก อุตส่าห์
<laughs> นายกสายัน
ท่องมาตั้ง นายกสายยานขอบพระคุณพี่ปิงมากเลย
ครับ
นายกขอบคุณท่านนายกมากๆนะคะแล้วก็คณะผู้บริหารที่ได้
ครับ
เชิญนะคะเรียนเชิญให้หนูมาร้องเพลงในงานนี้นะคะให้โอกาสแล้วก็วงคารามายของหนูด้วยนะคะท่านนายกจัดยิ่งใหญ่มากคนเยอะมากเลยเสียงปรบมือให้ท่านนายกหน่อยจ้า
นี่ ครับ
อยู่ในงานหรือเปล่าแอบดูอยู่หรือเปล่าคะ นายกอยู่ไหมจ้าอยู่ไหมคะ
อยู่ไหมจ๊ะ
ไม่อยู่ไม่อยู่แน่เลยไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าท่านนายกอยู่ท่านนายกได้ยินนะคะ นายกจ๋า ปีหน้า
จ้ะ
จ้างหนูมาอีกนะจ๊ะ อยากมา
อยากมา
บ่อยๆนะคะ
นี่
จังหวัดนี้คนเยอะสนุกสนานนะคะ
นะครับ ต้นข้าวอาจจะมาช้า
น่ารักมากทำไมคะ
สิ่งที่พี่เห็นที่นี่นะเมื่อตอนเย็นนะ
ทำไมคะ
เนี่ยเก้าอี้เนี่ย
ค่ะ
เป็นรูปธงชาตินะ จริงๆผมไปงานกับต้นข้าวหรือไปงานไม่เคยเห็นคนจัดแบบนี้นะ
อ๋อจริงเหรอคะก็คืออ๋อเข้าใจแล้วก็คือเรียงสีแดงขาวฟ้าอย่างนี้
เนี่ยเป็นรูปธงชาติเลย อ่ะไม่เชื่อให้พ่อแม่แม่เดินไปนู้นก่อนเดี๋ยวเราดูเก้าอี้
เอ้ย พี่ปิ๊งมันก็จะไม่ดีนะ อ๋ออย่าเพิ่งลุกนะอย่าเพิ่งลุก เขาก็ไม่กลับมาดูแล้วถ้างี้ยเขาก็เดินไปเลย
เมื่อกี้พี่สาวขอเพลงคู่มาแต่วันเชียร์
ค่ะ เพลงอะไรคะ เพลงคู่ อะไรอะอะไร
คนแบกรัก
อ๋อคนแบกรักเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้นะคะอ่ะเดี๋ยวมาช่วยหนูร้องเพลงสักเพลงก่อนวันนี้เรามีเพลงแบบเยอะมากพี่ปิงเพลงแบบใหม่น่าตื่นเต้นนะคะสนุกแน่นอนอย่าเพิ่งรีบกลับ
เพลงประจำเวที ใช่
แล้วก็วันนี้นะคะวันนี้สบายๆดึกได้พรุ่งนี้วันเสาร์ค่ะ
ครับ
ใช่ไหม
อ้าวอย่างนี้พี่ก็หยุดด้วยสิ
สบายๆใช่ไหมล่ะ
ใช่
เอ้าพี่ทำอะไรคะ
อ๋อพี่ทำงานประจำ
อ๋อเป็นแบบมีวันเสาร์อาทิตย์เหมือนกันนี้ใช่ไหม
ใช่ หยุดเสาร์อาทิตย์เหมือนกัน
อ๋อก็เลยต้องไปทำงานวันจันทร์เศร้าเนาะ
ครับ ใช่ เศร้าเนอะ
อยากกระโดดลงไปคอหักตาย
แต่พรุ่งนี้วันเสาร์ ใจเย็นๆ
<laughs> พอรู้ว่าต้องไปโรงเรียนนี่เครียด
<laughs> ไม่ต้องเครียด
ปวดหัว <laughs> ช่วยกันร้องเพลงหน่อยนะคะ
อ่ะช่วงนี้
ไปจ้า
บทเพลงประจำเวที
ค่ะเพลงอะไร เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามี พ่อของพี่บนหา มีบทเพลงที่หนูปลื้